สวัสดีครับผม เดินทางมาไกลมาก คนขับ เนี่ยครับผม ย้ายรถไปไสครับ
โอ้ เข้าซ่องครับ
อ๋อ เข้าซ่องว่ะ ไปซ่อมแม่นบ่ครับ
ไปซ่อม ไปซ่อมครับ ไปซ่อมครับ
อ๋อ ครับ ครับผม ไป ย้ายหางครับ ย้ายหาง ไปครับ หลายคันนะครับอยู่เนี่ย ย้ายหางนี่ไปครับ เนี่ยครับ เข้าซ่อมครับ พรุ่งนี้เละวิ่งงานครับ พรุ่งนี้วิ่งงาน นี่ครับผม ยางไม่ดีเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนครับวันนี้ เตรียมพร้อม นี่ครับผม ข้างหลัง นี่ครับ เดี๋ยวจะถอยมาครับผม เดี๋ยวรอแป๊บ ครับผม เดี๋ยวมา มาเลยครับลูกพี่ มาเลย มาเลย สวัสดีครับ